マジでジャパン
อ่ะนั่งเลย
เย่ นั่งเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านคาเฟ่มูชมี สาม สาขานะในฮิเมจิเหนือกลางใต้ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเหนือก็แวะมาชิมสาขานี้
ครับ
เขามีของเด็ดจริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านที่ขายอาหารกลางวันปกติ แต่ว่าเขามีของเด็ดเป็นของหวาน
อืม
เดี๋ยวสั่งให้ชิม
อืม โอเค
ซิมาเซ
โอ้
ไอ
フランチピラフです。
โอ้
ヤングセットです。
ไฮ
はい、失礼します。
ไอ อีกคนละแผ่นค่ะ
ในรูปมันดูปกติมากเลย
จิ๋วเหลวอืม
ดูจากปริมาณแล้วเนี่ย สองคนต่อหนึ่งจานก็ได้นะ
โอ้สามคนต่อหนึ่งยังได้เลยอ่ะ
สามต่อหนึ่งก็ยังได้เลยนะ
ใช่แล้วว่านแกกับฉันนี่ต้องไปให้ถึงของหวานให้ได้นะ
เนาะไม่งั้นจะไม่ได้กินแล้วมันแบบ นุ่ม
ใช่เพื่อนๆไซส์ใหญ่ขนาดนี้สี่ร้อยเยนสปาเกตตี้ครึ่งโลขนาดนี้เก้าร้อยแปดสิบเยน
ของผมพันแปดสิบเยน
ข้าวหม้อหนึ่ง
เออ หูเวอร์เลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะลุยเถอะ
มา
มา
ครับ
เพื่อนๆสมมุติว่ากินหมดกันแล้วกันนะเมื่อกี้
ไม่ไหว
เยอะมาก มาถึงอันนี้เลย super special ของร้านนี้
อ่ะ
almond butter toast
โท ส
หยิบเลย
เห็นไหมนะ
ชอบชิ้นกลางโอ้อยู่โตเกียวต้องมีพันเยนนะเนี่ย
แน่
นี่ดูไซส์มันก่อน ขนาดสามแผ่นมารวมกันอะ
ๆอืม
ใหญ่มากแล้วก็แบบเด้งๆเลยดูดิกินเลย
เลยนะ อืมนุ่มมากแล้วอร่อยอ่ะ
ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบ
อืมดีเลยเนาะคือมันนุ่มแล้วมันแบบข้างหน้ามันกรอบนะแล้วอร่อยืมากแล้วหอมเนยแล้วไม่เลี่ยนนะไม่ได้เนยแบบเยอะชุ่มอะไรเงี้ย
อ ม ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มันได้ความหวานมันของอัลมอนด์
อืม
ดูดิ นี่เนื้อนี่นุ่มมากเลยเนี่ย ดูเห็นไหม เหมือนพุงอุ้มเลยอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยอร่อยอ่ะ หื
หอมมาก
ม งานดี นี่ให้พันเยนไม่ต้องทอน
เพื่อนๆครับถ้ามาร้านนี้เนี่ยแล้วมาแบบผมอย่างเงี้ยเป็นอย่างเราสองคนนะเนาะ
อืม อืม
มาสามคนสั่งสักหนึ่งจานแล้วก็มีขนมปังคนละที่อ่ะโอ้โหอยู่เลย
คนละแผ่น พอแล้ว พอแล้วเลยใช่
ดีดีมากๆเลย
อืม
อืม
เอาล่ะ ได้ร้านอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งร้านนะคะ เดี๋ยวเรารีบกินแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
โอเคกินแล้วนะอร่อยมาก
อร่อยมาเลย กิจกรรมช่วงบ่ายนะคะ นี่เรามาเที่ยวกันต่อเลย ตอนนี้อุ้มอยู่ที่ฮิเมจิเซ็นทรัลพาร์คหรือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าฮิเมเซ็น
อืม ครับผม
ที่นี่นะคะจะเป็นทั้งซาฟารีพาร์คแล้วก็เป็นทั้งสวนสนุกด้วย
อ่าฮะแต่ที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้พาผมไปทานข้าวจานเท่านี้
อืม
<laughs> แล้วเราก็อิ่มมากแล้วก็ดูราง roller coaster เนี่ยคิดว่าขอจัดเรียงแป๊บ
ได้เดี๋ยวซอฟๆพาไปโซนซาฟารีก่อน
ครับ
ไปตามมาในโซนซาฟารีพาร์คเนี่ยนะคะ มีบริเวณกว้างมาก เขาก็มีวิธีการที่เราจะเข้าถึงสัตว์ต่างๆเนี่ยได้หลายวิธี อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะใช้ดูสัตว์กันก็คือการ drive thru เข้าไป
ซึ่งเราก็เลยเลือกที่จะแบ่งกำลังออกไปสองฝั่งครับ
อืม
เจจะดูฝั่งนู้นผมจะดูฝั่งนี้เผื่อว่ามีอะไรอยู่สองฝั่งเนี่ยจะได้เห็นพร้อมกันเนาะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเจอไหนเรียก เฮ้ย นั่นไง นั่นไงเสือ
อะไรอ่ะ
ดูไง
เออใช่เสือโอ้ยตัวใหญ่เว้ย
ดูดิ โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ลายชัดมากอ่ะ ดูดิ ดูดิ
อย่างเท่อะ
โซนต่อไปเป็นสิงโต
โอ้โหนั่นไงตัวเบลอเลย
Lion Section เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
มันคงมันเหมือนหมู่บ้านเขาเนาะเดินเหมือนอยู่ถนนนะหมู่บ้านเลยมาออกมาเที่ยวพาร์ค
เออ นี่เรากำลังเข้าไปบ้านเขากันอะ เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ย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 
เนื้อ เนื้อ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  เนื้อเนื้อ
เขาโยนเนื้อให้ให้มันกินอ่ะเฮ้ย
คนนี้เขามาให้อาหาร
เฮ้ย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 
เขามาให้อาหารสิงโต เนื้อเนื้อเอา นั่งทับ เนื้อก้อนใหญ่มาก อืมน่าจะได้มาคันเล็ก
นั่นไงโอ้ยอันนั้นจ้องเลยจ้องเลยอะตัวนั้นจ้องเลยอะเออตัวนั้นจ้องแล้วนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 ใกล้แล้วเลยอะเฮ้ย
ไม่กลัวว่ะ
โซนต่อไป เป็น
เสือ
เสือ
มันคงเบื่อล่ะ
โอ้ย โหยสวยอะ
ตู้เปิดแล้ว
โอ้ยดูดิเขาโยนเนื้อเป็นก้อนเลยอะ
โอ้โห
ตัวใหญ่ดูแบบขนฟูมากอะ โซนนี้จะเป็นโซนใจดีแล้วเพราะว่าจะเป็นโซนที่เป็นแบบว่าสัตว์กินพืช อ๋ออย่างเงี้ยแหละเรียกเต็มปากว่าฝูงกวาง โหเยอะมาก